สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง X Snap ครับ วันนี้อยู่กันในช่วง Back to the Part นะครับ หลังจากที่หายหน้าหายตากันไปนานนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาพร้อมกับช่วงใหม่นะครับ เป็นช่วงที่ผมจะพาทุกคนนะครับ flashback นะครับ ย้อนเวลากลับไปดูรถเก่าๆนะครับ ต้องบอกว่ารถเก่าในที่นี้เนี่ยก็ไม่ได้เก่าจนถึงขั้นที่ว่าเก่าจนเกินไปครับ เอาเป็นว่ารถที่อยู่ในยุค 80 90 อะไรประมาณนั้นครับ และวันนี้ครับผมพาไปพบกับ 1 รุ่นนะครับ เป็นรถที่เรียกได้ว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับ Toyota Soluna ครับ เป็นรุ่นน่าสะสมอีกหนึ่งรุ่นเลยครับ เพราะว่าที่ด้านท้ายของรถเนี่ยจะมีฟอนต์ภาษาไทยติดอยู่ด้วยครับ เรียกได้ว่า limited กันแบบสุดๆไปเลย เชื่อเลยครับว่ามีหลายๆคนที่อาจจะเกิดไม่ทันนะครับ หรือว่าอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมรถรุ่นนี้ถึงได้มีฟอนต์ภาษาไทยติดอยู่ท้ายรถนะครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันครับว่าความเป็นมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าความ limited ของรถรุ่นนี้เนี่ยมีเพียงแค่ 600 คันเท่านั้นนะครับ โอ้โห ได้ยินตัวเลขก็ต้องบอกแล้วว่าโอ้มันช่างน้อยจริงๆนะครับ Toyota Soluna ครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่เป็นรุ่นยอดนิยมในอดีตเลยครับ สมัยก่อนเนี่ยนิยมซื้อมาใช้กันจำนวนเยอะมากเลยครับ เนื่องจากมีราคาที่ไม่ได้แพงมากครับ แล้วถ้าถามถึงความนิยมเนี่ยลองนึกถึง Vios ในสมัยนี้แล้วกันครับ ขายดีอะไรประมาณนั้นนั่นแหละครับ พาย้อนกลับไปในจุดเริ่มต้นเลยครับที่ปี 2540 ครับ ย้อนกลับไปในตอนนั้นครับ ในช่วงนั้นครับประเทศไทยเกิดวิกฤตครับเศรษฐกิจฟองสบู่แตกครับต้องบอกเลยว่าธุรกิจจำนวนมากเนี่ยล้มตายหายสาบสูญไปกันเยอะเลยทีเดียวครับ
I got
รวมไปถึงบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Toyota มอเตอร์ประเทศไทยด้วยเช่นกันครับที่เขากำลังจะปิดโรงงานนะครับ แล้วต้องบอกเลยว่าต้องลอยแพพนักงานกว่า 5,000 คนเลยทีเดียวครับ ที่ต้องตกงานไม่มีเงินใช้กันครับ และในวันที่ 6 พฤศจิกายนครับ ปี 2540 ครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ เพราะในวันนั้นครับมีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับรัชกาลที่ 9 ครับ ได้รับสั่งครับให้เลขานุการส่วนพระองค์เนี่ยไปแจ้งกับบริษัท Toyota มอเตอร์ประเทศไทยครับว่ามีความต้องการประสงค์จะซื้อรถ Toyota Soluna จำนวน 1 คันครับ โดยให้พนักงานที่ทำงานไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบครับ ใช้มือทำก็ได้ หรือไม่ต้องใช้เครื่องจักรเลยก็ได้ครับ เรียกได้ว่าให้ประกอบมือครับมือกันขึ้นมาเลยทีเดียวครับ เพื่อที่จะให้พนักงานจำนวนมากเนี่ยไม่ต้องตกงานครับ แล้วก็มีงานทำครับ หลังจากนั้นครับพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นครับความ limited ก็เลยได้เกิดขึ้น ตรงที่ตัวรถเนี่ยถูกตั้งใจนะครับออกแบบให้มีความพิเศษโดยติดทั้งชื่อรุ่นนะครับแล้วก็ตัวเลขที่เป็นฟอนต์ภาษาไทยครับต้องบอกเลยว่าในอดีตนะครับไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาก่อนครับ หลังจากนั้นครับพอประกอบรถเสร็จนะครับก็นำไปถวายแก่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่ 9 ครับในช่วงเดือนธันวาคมปี 2540 ครับซึ่งทางด้านสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับก็ได้พระราชทานนะครับทรัพย์สินส่วนพระองค์จำนวน 600,000 บาทนะครับมอบให้กับ Toyota Motor ประเทศไทยนะครับแต่ทางด้าน Toyota ครับก็บอกว่าขอไม่รับเงินจำนวนนี้ครับทางด้านในหลวงนะครับก็เลยให้นำเงินจำนวนนี้ครับไปช่วยเหลือแก่ประชาชนแทนนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับเจ้ารถ Toyota Soluna นะครับรุ่นนี้ที่มีฟอนต์ภาษาไทยนะครับที่นำไปถวายแก่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมีสีพิเศษนะครับเป็นสีฟ้าพิเศษครับและปัจจุบันเนี่ยตัวรถก็ยังคงถูกเก็บรักษาเอาไว้อย่างดีนะครับหลังจากนั้นครับก็เลยเกิดไอเดียครับในการทำรถรุ่นพิเศษ limited รุ่นนี้นี่แหละ ออกมาวางขายอีก 600 คันนะครับ มีสี two-tone สีน้ำตาลอ่อนเข้มครับ แล้วก็สีเงินอมฟ้านั่นเองครับ ซึ่งรถทั้งหมดถูกจดทะเบียนในปี 2541 ครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความ limited มากมายนะครับ ต้องบอกเลยว่าใครที่มีในครอบครองเนี่ยก็ควรจะเก็บเอาไว้นะครับ ถึงแม้ว่าราคาจะไม่ได้ขึ้นไปสักเท่าไหร่ในปัจจุบันนะครับ ดีไม่ดีมันอาจจะลงด้วยซ้ำไปนะฮะ แต่ก็มีคุณค่าทางใจนะครับ ต้องบอกว่ามีรถเพียงไม่กี่รุ่นนะครับในประเทศเราที่วางจำหน่ายโดยที่มีกิมมิคมีเรื่องเล่าหรือว่ามี story แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นครับที่น่าเก็บน่าหาเอาไว้ในครอบครองครับ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับมีรถรุ่นนี้อยู่ในมือเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ เพราะคุณคือผู้โชคดีที่มีรถ1ใน 600 คันนั่นเองครับ สำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องลาจากกันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบช่วงใหม่ Back to the Part ของผมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ครับ กดคอมเมนต์ครับ หรือว่าถ้าไม่ถูกใจเนี่ยก็กดคว่ำนิ้วตามสบายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เรามาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ จะพาย้อนกลับไปดูรถอะไรในยุคเก่าๆอีก ไว้มาเจอกันใหม่ครับ วันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ